โอกาสนี้ บรรดาท่านทั้งหลาย ได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ตอนนี้ไปก็โปรดฟังปกิณกะ คำสอน คำว่าปกิณกะแปลว่าเล็กๆน้อยๆ ทั้งนี้ก็เพราะว่าคำสอนหลักใหญ่ๆเราสอนกันมาแล้ว เมื่อสักครู่นี้ท่านได้ฟังธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงกับพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร ความจริงถ้าใช้ปัญญาสักเล็กน้อย ที่พระสารีบุตรและพระโมคคัลลาฟังว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระพุทธเจ้าทรงตรัสเหตุของธรรมนั้นและความดับเหตุของธรรมนั้นสมเด็จพระมหาสมณะตรัสอย่างนี้ ท่านฟังเพียงเท่านี้ท่านก็ได้สำเร็จพระโสดาบัน แล้วต่อมาพระโมคคัลลาฟังธาตุกรรมฐานสี่จบ ท่านเป็นพระอรหันต์ พระสารีบุตรฟังเวทนานุปัสสนามหาปฏิปทาน จบ ท่านก็เป็นพระอรหันต์ เป็นอันว่าความรู้ที่บรรดาท่านหลายได้ศึกษามา ทุกอย่างทุกข้อ ผมเคยได้บอกไว้แล้วว่ากรรมฐานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ในกรรมฐาน40ก็ดี ในมหาปฏิปทานสูตรก็ดี ถ้าท่านจับบทใดบทหนึ่งโดยเฉพาะกรรมฐานไม่ต้องทั้ง40เฉพาะข้อใดข้อหนึ่งก็ตาม หรือมหาปฏิปทานสูตรไม่จำเป็นต้องทั้งหมด ข้อใดข้อหนึ่งก็ตาม เพราะในนั้นมีทั้งสมถะและวิปัสสนาควบอยู่แล้ว ถ้าท่านทำเข้าถึงจริงๆท่านก็เป็นอรหันต์ทุกองค์ วันนี้เมื่อฟังธรรมของท่านทั้งสองเราก็ลองมาเอาธรรมของท่านทั้งสองที่ฟังจากพระพุทธเจ้ามาพิจารณา ที่พระมหาโมคคัลลาฟังธาตุสี่เขาฟังกันยังไง ในพระบาลีที่กล่าวว่าสุดสูสังและปฏิปัญญังการฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา นี่แสดงว่าเวลาเขาฟังกันนะเขาฟังแล้วเขาก็คิด ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา ท่านมีปัญญามากบวชเข้ามา7 วันก็เป็นอรหันต์ แล้วก็อีกองค์หนึ่งคือพระสารีบุตร15 วันเป็นอรหันต์ แต่สำหรับท่านที่มีปัญญาน้อยคือบริวารฟังเทศจบเดียวก็เป็นอรหันต์ ใคร่ครวญตรงนี้ให้ดีนะครับ คือว่าเราบวชกันบวชเพื่อหวังคำว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งถึงนิพพาน นี่สำหรับกำลังใจของท่านที่ยังเข้าไม่ถึงนี่ผมเห็นใจ แต่ขอได้โปรดอย่าละความพยายาม การตัดและตัดเป็นจุดๆ วันนี้ก็จะขอพูดถึงฐานธาตุสี่ที่พระมหาโมคคัลลานะ ท่านฟังแล้วก็เป็นอรหันต์ วิธีฟังนั้นไม่สำคัญ ฟังก็คือใช้หูฟัง แต่ว่าการฟังที่ใช้หูฟังเฉยๆนั่นมันไม่มีประโยชน์ ถ้าเราจะฟังใช้แต่สัญญาเป็นความจำ จำว่าธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ แล้วก็ธาตุสี่เข้ามาประชุมกันชั่วคราว ต่อไปก็มีความเสื่อมแล้วก็มีการสลายตัว แล้วก็จำได้เท่านี้ อย่างนี้เรียกว่าสัญญาจึงไม่มีการบรรลุมรรคผล แต่ว่าสำหรับท่านทั้งหลายที่ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระทศพล ท่านคิดตามว่าธาตุสี่ มันไม่ใช่อยู่ที่ข้างนอกธาตุสี่ธาตุดินไม่ใช่อยู่ที่แผ่นดิน ธาตุน้ำไม่ใช่อยู่ในแม่น้ำลำคลองและในทะเลในมหาสมุทร ธาตุไฟไม่ใช่ไฟในเตาหรือไฟที่ตะเกียง ธาตุลมไม่ใช่ลมพัดในอากาศ นี่หมายถึงว่าร่างกายของเรานี่มันประกอบไปด้วยธาตุสี่ ของที่มีสภาพแข็งเช่นหนังเนื้อกระดูกอย่างนี้เรียกว่าธาตุดิน เสลดน้ำลายน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองปัสสาวะน้ำเหงื่อน้ำไคลอย่างนี้เรียกว่าธาตุน้ำ การพัดไปมาในร่างกายมีลมหายใจเข้าออกเป็นต้นเรียกว่าธาตุลม ความอบอุ่นในร่างกายเรียกว่าธาตุไฟ นี่ร่างกายของเราจะทรงอยู่ได้ก็เพราะว่าธาตุสี่มันมีความสามัคคีกัน ถ้าธาตุทั้งสี่นี่มันยังมีกำลังสม่ำเสมอกันเพียงใดร่างกายของเราก็เป็นร่างกายที่ปกติมีความสมบูรณ์เปล่งปลั่ง ไปด้วยผิวพรรณวรรณะกำลังวังชาก็ดี แต่ว่าธาตุสี่นี่ถ้าปราศจากความสามัคคีกันขึ้นมาเมื่อไหร่ ธาตุน้ำลดหย่อนลงไปร่างกายก็ทรุดโทรม ที่หมอเวลารักษาเขาต้องให้น้ำเกลือช่วย หรือว่าให้เลือดช่วยเพราะว่าธาตุน้ำมันทรุดโทรมมันหย่อนลงไปร่างกายจึงหมดกำลังกลายเป็นร่างกายที่มีโรค ถ้าธาตุดินมันหย่อนหมายความว่าอาหารที่เรากินเป็นคำข้าวหรืออาหารที่เป็นก้อนกินเข้าไป มีประโยชน์ไม่พอเลี้ยงกับร่างกายร่างกายก็ไม่สามารถจะสร้างกำลังให้เกิดความสมบูรณ์แบบได้ นี่ธาตุดินที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วในเมื่อหาของไปเสริมไม่ได้มันก็ย่อหย่อนลงไปอย่างนี้ก็เกิดโรค ธาตุไฟคือความอบอุ่นในร่างกายสลายตัวไปย่อหย่อนลงไปความเย็นมันเกิดขึ้นมามาก อย่างนี้ร่างกายก็มีโรคภัยกำลังก็ตกไป ถ้าธาตุลมในร่างกายไม่สะดวกในการพัดไปมา ก็ทำให้ร่างกายของเราถอยกำลังลงที่เรียกว่าปอดทำงานไม่เต็มที่ หายใจไม่สะดวกหายใจไม่เต็มที่ อย่างนี้ร่างกายก็ทรุดโทรม เป็นอันว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ มันมีสภาพทรงตัวชั่วคราว มันไม่มีสภาพทรงตัวถาวรตลอดกาลตลอดสมัย ถ้าเราเห็นว่าร่างกายเป็นเพียงธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ที่มันประกอบเข้ามาเป็นร่างกายโดยเท่านั้น แล้วก็ธาตุดินนี่มีสภาพเสื่อม เมื่อเสื่อมลงเสื่อมลงในที่สุดมันก็สลายตัว พัง ถ้าพิจารณาอย่างนี้เป็นทั้งสมถะและวิปัสสนา ที่เห็นว่าธาตุดินมันนั้นร่างกายมีธาตุสี่เข้ามาประชุมกันนี่เป็นสมถะภาวนา แล้วก็รู้ว่าการประชุมกันของมันไม่ใช่ประชุมถาวร มันเป็นการประชุมกันชั่วคราว มันสามัคคีกันชั่วคราวเท่านั้น ต่อไปไม่ช้าไม่นานเท่าใดมันก็คลายความสามัคคี ความเข้มแข็งของธาตุดินค่อยย่อหย่อนลงไป ความอิ่มเอิบของธาตุน้ำย่อหย่อนลงไป ความอบอุ่นของธาตุไฟหย่อนลงไป ความไหวไปมาของธาตุลมในการย่อหย่อนลงไป หย่อนลงไปเท่าไรเราก็แก่มากขึ้นมาเท่านั้น ที่เราเห็นว่าสภาพของร่างกายทรุดโทรมนี่แสดงว่าธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ มันมีสภาพไม่เต็ม 100% ในเมื่อเปอร์เซ็นต์มันลดลงไปเท่าไรความทรุดโทรมของร่างกายก็มีมากเท่านั้น ในที่สุดธาตุใดธาตุหนึ่งหมดสภาพ ถ้าธาตุดินหมดสภาพ อาหารที่เข้าไปปรนเปรอในร่างกายไม่มีประโยชน์กับร่างกาย การเคลื่อนไหวของอวัยวะภายในที่เรียกว่าตับไตไส้ปอด หรือว่าม้ามมีหัวใจเป็นต้นที่ทำงานหรือว่าไตก็ตามที่ทำงานเพื่อเป็นการบำรุงทรงไว้ซึ่งร่างกายให้ปกติ สิ่งเหล่านี้มันเป็นดิน มันย่อหย่อนกำลังลงไปทำงานไม่ปกติ ร่างกายก็โทรมกลายเป็นคนป่วย ถ้ามันหย่อนกำลังลงมากก็กลายเป็นคนป่วยที่ลุกไม่ขึ้น นึกว่าธาตุน้ำหย่อนลงไปอย่างท้องร่วงหนักๆหรือว่าคนที่เป็นโรคอหิวา ธาตุน้ำน้อยถอยลงไปความร้อนมันก็เกิด เพราะอะไรธาตุน้ำมันต้องพอเดียวพอเด็บพอดีก็ธาตุไฟ มันยังจะมีความอุ่นพอสมควรถ้าธาตุน้ำน้อยลงไปธาตุไฟมันก็มีกำลังสูงความจริงกำลังมันเท่านั้นแต่ความร้อนมันก็สูงเพราะไม่มีธาตุน้ำเป็นเครื่องต่อต้าน จะเห็นว่าคนที่เป็นโรคท้องร่วงมีความร้อนภายในมาก นี่เป็นอย่างนี้ หากว่าธาตุไฟมันน้อยไปน้อยไปธาตุดินสมบูรณ์ธาตุลมสมบูรณ์ธาตุน้ำสมบูรณ์ ธาตุไฟย่อหย่อนลงไปจับร่างกายที่ไหนก็เต็มไปด้วยความเย็นชืดอย่างนี้ก็เป็นโรคลุกไม่ไหวเหมือนกัน กำลังกายมันก็สิ้นมันก็เสื่อม ถ้าธาตุลมย่อหย่อนลงไปให้ใจไม่สะดวกให้ใจไม่ทั่วท้องที่เรียกว่าอย่างนั้นความคล่องของลมหายใจไม่มี ประสาททั้งร่างกายมันก็รวนไปหมด ความอ่อนเปลี้ยของร่างกายก็ปรากฏขึ้น นี่พิจารณาแบบนี้เป็นพิจารณาการพิจารณาทั้งสมถะและวิปัสสนาร่วมกัน เราก็ต้องนั่งคิดต่อไป ว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่นี้มันทรงสภาพตลอดกาลตลอดสมัยไหม เราดูตัวเราอาจจะไม่เห็น ดูคนที่เขาแก่กว่าเรา คนแก่ทุกคนนะเขาเป็นเด็กเขาเป็นหนุ่มเป็นสาวมาก่อน ถ้าจะขอภาพถ่ายและภาพเขียนในวัยรุ่นและความเป็นหนุ่มเป็นสาว จะเห็นว่าท่านผู้นี้มีร่างกายเปล่งปลั่งสวยสดงดงามมีความอิ่มเอิบสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ว่าเวลาที่ท่านแก่ลงไปดูสภาพของท่านเป็นยังไงมันน่ารักตรงไหนไหม เป็นอันว่ามีแต่คล้ายๆเราพูดกันง่ายๆว่าผีดิบเดินได้ก็แล้วกัน ไม่มีอะไรเป็นเรื่องน่ารักข้อนี้มีประมาณชั้นใดก็จงดูร่างกายของเราว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น เมื่อสภาวะมันเป็นอย่างนั้นที่สุดมันเป็นยังไง ในที่สุดทุกคนก็ตาย ถ้าพิจารณาอย่างนี้ เป็นทั้งธาตุสี่แล้วก็มรณานุสติกรรมฐาน เป็นสมถภาวนา แล้วก็ล้วงต่อไปว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่นี้ที่เรารักใคร่ปรารถนาว่าเป็นเราเป็นของเรา บางทีเห็นคนก็มีผิวพรรณร่างกายอิ่มเอิบมีความรักมีปรารถนามีความใคร่อยากจะได้เป็นคู่ครอง แล้วก็ลองพิจารณาดูว่าธาตุสี่คือร่างกายของเขาจะมีสภาพเหมือนคนแก่ไหม เมื่อเราเห็นว่าคนแก่เคยเป็นคนหนุ่มคนสาวมาก่อน เมื่อแก่มีหนังย่นหนังเหี่ยวร่างกายซูบซีด หูฝ้าตาฟางผมหงอกฟันหักมีสภาพไม่สมบูรณ์ แล้วคนที่เรารักล่ะ เขาจะทรงสภาพตามนั้นอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยไหมมันก็เป็นไปไม่ได้ หรือว่าคนก่อนมีสภาพชั้นใดคนที่หลังก็มีสภาพชั้นนั้น นี่จะเห็นได้ว่าร่างกายนี่มันไม่ทรงตัว เมื่อร่างกายไม่ทรงตัวเราก็พิจารณาต่อไปว่าธาตุสี่ที่ประกอบไปด้วยอาการ32ในร่างกายนี้มีสภาพสะอาดหรือว่าสกปรก หันไปดูจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่มีอยู่ในร่างกาย จะเห็นว่ามันสกปรกสิ้นดี เป็นที่รังเกียจของเรา ตัวนี้สำคัญมากท่านทั้งหลาย มันเป็นการทำลายราคะความรักให้พินาศไปจากจิตเป็นอารมณ์ที่จะเข้าถึงพระอนาคามี ถ้าพิจารณาว่าร่างกายนี้มีสภาพมีอาการ32มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อตับไตไส้ปอดเป็นต้น อย่างนี้เป็นการพิจารณาธาตุสี่ด้วย แล้วก็เป็นการพิจารณาการ32ไปในตัว ถ้าเห็นว่ามันสกปรกจะชื่อว่ามีอสุภกรรมฐานประกอบ ถ้าพิจารณาอย่างนี้เป็นการตัด ราคะความรักที่ปรากฏในจิต แต่ว่าองค์สมเด็จพระธรรมสามิติสอนกับพระโมคคัลลามุ่งเฉพาะวิปัสสนาญาณเป็นสำคัญ พระองค์สมเด็จพระภควันทรงแนะนำว่าเมื่อร่างกายเราประกอบไปด้วยธาตุสี่ และธาตุสี่นี้มันเป็นเราจริงๆหรือ มันเป็นของเราจริงๆหรือเปล่า นึกว่าเรามีในธาตุสี่ธาตุสี่มีในเรา นั่งพิจารณาดู ว่าธาตุสี่เป็นเราเป็นของเราจริง หรือว่าเราเป็นธาตุสี่ธาตุสี่เป็นเราจริง คำว่าเรามีความปรารถนาไหมที่จะให้มันแก่ มีใครเคยนั่งภาวนาพิจารณาใคร่ครวญบนบานศาลกล่าว เจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ไหนก็ตามและเทพเจ้าที่ไหนก็ตามว่าเจ้าพระคุณ ขอให้ร่างกายฉันแก่เร็วๆเถอะอย่างนี้มีบ้างไหม หรือว่าภาวนาไม่ว่าเจ้าพระคุณหน่อยขอให้ร่างกายของเรามีโรคภัยไข้เจ็บหนักๆมันจะได้ไม่ต้องทำงานกับเขาอย่างนี้มีบ้างไหม หรือว่าบนบานศาลกล่าวหาผู้พิเศษมาเสกให้ร่างกายของเรานี่มันตายไวๆ ความปรารถนาอย่างนี้มีใครบ้างในโลก นอกจากคนที่มีความทุกข์เข้ามาบีบคั้นจริงๆหรือว่าตายหนีหนี้ ตายเพราะโกรธคนรักตายประท้วงในชีวิตของบุคคลอื่น ประท้วงความคิดเห็นของบุคคลอื่นนี่เป็นเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของคนที่มีสัญญาวิปลาส แต่ว่าคนที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์เนี่ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น นี่แหละบรรดาท่านทั้งหลาย องค์สมเด็จพระจอมไตรถ้าเราพิจารณามาอย่างนี้นะสมเด็จพระจินสีสอนทั้งสมถะและภาวนาร่วมกัน เห็นว่าร่างกายเป็นแต่เพียงธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ นี่เป็นสมถะภาวนาในเรื่องของธาตุสี่ เห็นว่าธาตุสี่มีอาการ32ไม่ใช่เป็นแท่งทึบ นี่เป็นการพิจารณาการ32ในร่างกายที่เรียกกันว่ากายคตานุสติ เห็นว่าธาตุสี่เต็มไปด้วยความสกปรกโสมมนี่เป็นอสุภกรรมฐาน เห็นว่าธาตุสี่ในที่สุดมันก็จะต้องตายเป็นมรณานุสติกรรมฐาน เห็นว่าธาตุสี่นี้มันมีอาการไม่เที่ยงเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีความเสื่อมไปเป็นปกติ ถ้าจิตเราเข้าไปเกาะว่ามันเป็นเราเป็นของเราก็เป็นทุกข์ในที่สุดมันก็ต้องสลายตัวที่เรียกว่าอนัตตา ไม่เป็นสิ่งที่เราควรจะยึดจะถือมันว่ามันเป็นเราเป็นของเราอย่างนี้เป็นวิปัสสนาญาณ เราก็ว่ากันทีเดียวหลายๆอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าโมคคัลลา เธอเห็นว่าธาตุสี่ทั้งหมดนี้เป็นของเป็นเธอหรือ พระโมคคัลลาก็ทรงตอบทูลตอบว่าไม่ใช่พระเจ้าค่ะ หรือถ้าว่าธาตุสี่มีในเธอเธอมีในธาตุสี่ ท่านก็ตอบว่าไม่ใช่พระเจ้าค่ะ ในเมื่อธาตุสี่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราหรือเราไม่มีในธาตุสี่ธาตุสี่ไม่มีในเรา เราควรจะยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราต่อไปหรือ ก็ ตอบว่าพระโมคคัลลาก็กราบทูลว่าไม่ใช่พระเจ้าค่ะ จึงกล่าวว่าโมคคัลลานะ ถ้าอย่างนั้น เธอจงวาง ภาระในธาตุสี่นี้เสีย จงคิดดูว่าธาตุสี่นี้เป็นแต่เพียงเรือนร่างที่เราอาศัยชั่วคราวเท่านั้น ธาตุสี่นี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา ถ้ามันเป็นเราจริง มันก็ต้องไม่แก่เพราะเราไม่อยากให้มันแก่ ถ้าธาตุสี่นี่เป็นเราเป็นของเราจริงมันก็ไม่ต้องไม่ป่วยที่เราไม่เพราะเราไม่อยากให้ไม่ป่วย ธาตุสี่ถ้าเป็นเราเป็นของเราจริงเราก็ต้องดึงไว้ได้ที่มันจะต้องไม่ตายเพราะเราไม่ต้องการให้มันตายไม่ตาย โมคคัลลานะเธอเห็นแล้วได้อย่างว่าธาตุสี่นี่มันไม่ใช่เรา พระโมคคัลลานะก็ทูลตอบว่าเห็นแล้วพระเจ้าค่ะ เมื่อเห็นแล้วเธอมีความรู้สึกว่ายังไง พระโมคคัลลานะก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าข้าพระพุทธเจ้า เห็นว่าธาตุสี่นี้เป็นสภาพเรือจ้างสำหรับที่ขี่ไปเพื่อข้ามมหาสมุทรเท่านั้น เมื่อบุคคลใดข้ามเรือจ้างหรือเรือลำใหญ่เรือลำเล็กก็ตามทีที่เต็มไปด้วยความสกปรกโสมม ที่มีความก่ำเก่าค่ำคร่าลงไปทุกวัน เมื่อขึ้นมหาสมุทรฝั่งโน้นได้แล้วตามความประสงค์ก็ไม่มีบุคคลใดที่จะมีความห่วงใยในเรือลำนั้นชั้นใด เวลานี้จิตใจของข้าพระพุทธเจ้าก็มีความรู้สึกอย่างนั้น ว่าธาตุสี่นี้มีสภาพเหมือนพาหนะสำหรับก้าวไปข้ามฝั่งคือโอคะได้แก่กิเลส ที่จะดึงจิตใจข้าพระพุทธเจ้าให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร เพราะจิตใจของคนนั้นท่านยังมีความหลงอยู่ในความโลภ อยากจะสะสมทรัพย์สินว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ยังมีความหลงในรูปโฉมนมพันว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเรา ยังผูกพันในความโกรธความพยาบาทยังมีความหลงไหลใฝ่ฝันว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทรงตัวอย่างนี้ก็มีอุปมาเหมือนกับคนที่กำลังแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทร ในที่สุดก็จะถูกสัตว์ร้ายในน้ำกัดกินให้สิ้นวายปราณไปชั้นใด ก็เหมือนกับจิตใจของบุคคลทั้งหลายที่กำลังคิดอยู่ว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเรา ร่างกายของบุคคลอื่นที่เนื่องกับเรา ที่เนื่องกับเราเป็นของเรา ได้เห็นว่าทรัพย์สินทั้งหลายในโลกมันเป็นเราเป็นของเราเรากับมันจะไม่จากกัน ข้าพระพุทธเจ้าไม่เห็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่อันเป็นร่างกายที่จิตใจเกาะอยู่ก็ดี ร่างกายของคนและสัตว์ก็ดี หรือว่าทรัพย์สินทั้งหลายในโลกก็ดีทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้ไม่เป็นสิ่งที่เราจะยึดถือเป็นสรณะเป็นที่พึ่งได้ เมื่อถึงกาลถึงสมัยมันก็ต้องสลายตัวไป ถ้ามันไม่สลายก่อนเราก็สลายก่อน ถ้าพระพุทธเจ้าเห็นแล้วว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราจิตใจของข้าพระพุทธเจ้าเบาแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อพระมหาโมคคัลลากราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้สมเด็จพระมหามุนีจึงได้ทรงตรัสว่าโมคคัลลานะ กิจใดที่เธอมีความปรารถนาไว้ว่าเธอต้องการแดนอมตะ คือความที่ไม่ตาย เธอเข้าถึงแล้วคนที่ยังเกิดแล้วก็ต้องตายอยู่ก็เพราะว่ายังหลงไหลใฝ่ฝันในขันธ์ห้าว่าเป็นเราเป็นของเรา ถ้าเราปล่อยขันธ์ห้าได้เมื่อไรขณะนั้นเชื่อว่ากิจที่จะต้องตายไม่มีแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าโมคคัลลานะ เมื่อกิจใดที่จะพึงมีในพระพุทธศาสนา กิจนั้นเธอเข้าถึงแล้วแล้วก็เธอก็จบกิจแล้ว นี่หมายความว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัสว่าพระมหาโมคคัลลานะเป็นพระอรหันต์แล้วในกาลนั้น ที่ทรงตรัสต่อไปว่ากิจอื่นในศาสนานี้ไม่มีต่อไปจบกันเพียงเท่านี้ เมื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัสอย่างนั้นพระโมคคัลลาก็เห็นด้วยเพราะเวลานั้นอารมณ์ใจของท่านเบา การที่จิตเข้าถึงอรหัตผลและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและพระโยคาวจรทั้งหลาย คนนั้นมีอารมณ์เบาคำว่าอารมณ์หนักเกาะนั่นเกาะนี่ห่วงนั่นห่วงนี่แม้แต่ชีวิตตินทรีย์ย่อมไม่มีสำหรับท่านพระอรหันต์ และขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านและภิกษุสมณเณรทั้งหลาย ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็หมั่นคิด จิตของท่านจะตัดลงไปทีละน้อยละน้อยอย่าเพิ่งประณามตัวของเราเองว่ามันไม่สามารถจะทำได้ จงคิดไว้เสมอว่าท่านทั้งหลายที่เป็นพระอริยเจ้าได้ท่านก็มีอาการ32เหมือนเรา พูดได้เดินได้เหมือนเราแต่ถ้าว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความไม่ประมาทในชีวิต มีความคิดที่จะตัดที่จะละอยู่ตลอดเวลาในที่สุดอารมณ์จิตก็ชินชินแล้วก็ปรากฏว่าติดจิตก็ตัดกิเลสไปสมุจเฉทประหารได้ สำหรับเวลานี้ก็หมดเวลาเสียแล้ว แต่การพูดเท่านี้หวังว่าท่านทั้งหลายคงเข้าใจ เพราะว่าเราฟังกันมาเป็นปกติต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น จะอยู่ในอิริยาบถใดคือในอิริยาบถทั้งสี่จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ และใคร่ครวญพิจารณาภาวนาไปในพระกรรมฐานตามอัธยาศัยของท่านจนกว่าจะได้เห็นเวลาอันสมควร ท่านี้ว่าสมควรเมื่อไรก็เลิกได้ตามอัธยาศัยการแนะนำแบบนี้ไม่จำกัดเวลาถือว่าเป็นความดีเอาละสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้